คลินิกทำฟันไม่ได้เบิกประกันสังคมออนไลน์ได้ทุกที่นะ เบิกออนไลน์ได้ก็คือจะเป็นสิทธิ์เบิกประกันสังคมปีละ 900 บาทนะคะสำหรับอุดขูดถอน ถ้าเกิดที่เบิกออนไลน์ได้เนี่ยก็คือจะเป็นใบแบบนี้ค่ะ คนไข้แค่เซ็นบริเวณนี้เนาะแล้วก็ประทับตราคลินิกแล้วทางคลินิกเนี่ยจะไปเบิกกับทางประกันสังคมเองนะคะ โดยที่คนไข้ไม่ต้องสำรองจ่าย กับอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคลินิกไม่ได้ทำเรื่องเบิกประกันสังคมออนไลน์ไว้ ใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือสปส2-16 ซึ่งถ้าสำหรับ 900 บาทเนี่ย แล้วคลินิกไม่มีใบแบบที่เมื่อกี้เอาให้ดูนะคะ เป็นสปส2-16 อันนี้คนไข้ต้องสำรองจ่ายก่อนเนาะ ให้หมอเขียนใบรับรองแพทย์ให้แล้วเอาไปเบิกที่ประกันสังคม มีคนถามว่าคลินิกทั่วไปจะมีใบของประกันสังคมไหม ส่วนมากจะมีนะคะ แต่ว่าอันนี้แนะนำให้ถามคลินิกที่เราจะเข้ารับบริการก่อนนะว่าเขามีเบิกประกันสังคมได้ไหม ส่วนเจ้าใบนี้เนี่ย ถ้าคลินิกที่เบิกออนไลน์ 900 บาทได้ ใบนี้จะใช้สำหรับอะไร จะใช้สำหรับเบิกฟันปลอมแบบถอดได้ค่ะ ซึ่งรายละเอียดนะคะว่าเบิกได้เท่าไหร่จะอยู่ในคลิปนี้นะ ปักหมุดไว้ให้หน้าช่องใน TikTok หลายคนไม่รู้นะคะว่าฟันปลอมถอดได้เนี่ยสามารถเบิกประกันสังคมได้ด้วยทุกๆ 5 ปี และถ้าใครอยากมาใช้สิทธิ์ทำฟันประกันสังคมที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ มี 2 สาขาค่ะ สาขาขอนแก่นปากซอย 8 สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษา toothluck นะคะ บ๊ายบายค่ะ